สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวซาตานสิพามาเฮ็ดอู๋ไข่มดแดงครับ นี่ครับอาหารชั้นสูงครับไข่มดแดงครับ เครื่องก็สิมีบ่หลายเนาะครับ ใส่ไข่พร้อมเด้อครับ ใส่ไข่สองฟองครับ มีหอมแดง ตะไคร้ พริกสด ต้นหอม แล้วก็พริกขี้หนูครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมไข่มดแดงก่อนนะครับ ก็สิตอกไข่ใส่กับไข่มดแดงเนาะครับ คนให้เข้ากันจักหน่อยครับ ที่จริงผักสิใส่เพิ่มก็ได้เด้อครับ สิใส่ผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักเพิ่มก็ได้นะครับ นี่ครับคนให้เข้ากันครับ ค่อยค่อยคนนะครับบ่ต้องคนแรงครับ เดี๋ยวไข่มดแดงมันสิแตกเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้ก็พอได้แล้วครับ ต่อไปก็สิมาตำเครื่องเนาะ นี่ครับใส่พริกสด หอมแดง ก็สิโขลกสองอย่างแค่นี้เนาะครับ นี่ครับมาเริ่มอูกันเลยครับ เติมน้ำก่อนครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้ครับ ใส่ลงไปแล้วก็สิมีตะไคร้แล้วก็หอมแดงครับ หอมแดงที่เหลือไว้นะครับ ทุบพอบุบๆแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ พริกลูกโดด เปิดไฟครับ ตั้งน้ำให้เดือด ปรุงรสก็สิมีรสดี ผงนัว แล้วก็ปลาร้าครับ สามอย่างก็พอแล้วครับ พอแต่น้ำเดือดแล้ว แล้วเราปรุงรสแล้วก็สิมาใส่ไข่มดแดงเนาะครับ นี่ครับ ก็ค่อยค่อยคนนะครับ เดี๋ยวไข่มันสิติดกระทะเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ต้นหอมครับ นี่ครับ อูไข่มดแดงครับ ขั้นตอนการเฮ็ดก็สิคล้ายคล้ายขั่วไข่เนาะครับ ขั่วไข่ ไข่น้ำครับ อันนี้ก็เอาไข่มดแดงมาเพิ่มเนาะครับ มันก็สิได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ก็ถ้ามีไข่มดแดงก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ มาครับพี่น้องบัดนี้กินข้าวนำกันครับ ซดร้อนร้อนไข่มดแดงแตกปั๊วะแป๊ะปั๊วะแป๊ะ ครัวซาตานขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ให้การรับชมแล้วก็ติดตามครับ ขอบคุณครับ